เป็นการริเริ่มและดำริของพระราชวิสุทธิโสพลปัจจุบันก็คือรองสมเด็จพระอุบรีคุณูปมาจารย์เจ้าวาดวัดศรีคงคำและพระครูประหลัดพิพัฒนาจารย์หรือหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลวัดอนรโยและคุณพัชรีว่องไพฑูรย์รัตกุล จากนั้นวันที่ 14 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2525 สมเด็จพระญาณสังวร เจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารได้วางศิลาฤกษ์ โดยการที่ ให้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เรืองสุขอรุณเวชเป็นผู้ออกแบบและ คุณไข่มุกชูโตเป็นผู้ปั้น วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2527 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเททองหล่อพระบรมรูปณวัดบวรนิเวศวิหาร วันที่ 14 มิถุนายน 2527 ได้อัญเชิญ พระอนุสาวรีย์จากกรุงเทพมาพักอยู่ที่สถานีประมงจังหวัดพะเยาชื่อขณะนั้น จากนั้นได้นำเป็นกระบวนแห่ของข้าราชการพี่น้องประชาชนมาประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้ ในยุคนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชื่อคุณสุจิตคอวานิช วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 2528 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามบรมราชกุมารทรงเปิดพระอนุสาวรีย์ วันที่ 5 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2530 สมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงทำพิธีบวงสรวงเป็นครั้งแรก
กุมภาลีตาปายา ปาริปิสาภาทา ทุเทวตาคตาปุญญังโน อนุโมตันตุกันหันตา เมืองพะเยาที่นี่หมายมีเจ้าคำแดงเป็นเจ้าตนมีฤทธิสา ตนใจกว้างเป็นเจ้าจ้างพาพื้นเล่งกำแพงเป็กหาทามเจ้าเมืองโต เจ้าอันอยู่กับอารามตามแปงเท้าเป็นเต้าป่าไปบนเจ้าบันบัวเจ้านองลมอาเจ้าคำเขียวเจนใจบานอันรักษาเมืองพะเยา กูด้อยด่วนรัตนเต
วางพานพุ่มขอกราบเรียนเชิญครับ